สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ครับ มาดูความคืบหน้าของบ้านหลังนี้ครับเคยทำคลิปไปแล้วครับตอนนั้นมีแต่โครงสร้างมีเสามีเสมีคานแล้วก็มีปูพื้นครับยังไม่ตีฝ้าเพดาน อันนี้ก็ไม่ตีฝ้าเพดานนะ แล้วก็ตีแต่ขวาห้องขึ้นมาครับก็อยู่ที่ประมาณสัก ผมดูแล้วก็ประมาณสัก 40-50% นะครับอีก 50% ยังถึงจะต้องทำต่อ นะครับ เรามาแอบส่องนะว่าเขาเป็นยังไงนะดูเสาก่อนใหญ่เสานี้หน้า8ครับตรงนี้เสานี้8เสานี้7แต่7อ่อนอันนู้นก็8แต่8อ่อน เอาเป็นว่า7หน้า7หน้า8นี่คือถือว่าเสาใหญ่แล้วก็ความสูงประมาณ1เมตร20นะครับแต่เฉพาะเสานี่ประมาณสัก90แต่ว่าพอมีใส่เสใหญ่ท่านผู้ชมดูเขาทำเสก่อน2นิ้วฮะประมาณเกือบ2นิ้ว นะโดนเหลาไปนิดนึงอ่อนไม่ถึงไม่เต็มแต่ว่า2นิ้ว8นะเป็นเสคู่อะ เสคู่ถือว่าใช้ได้นะ โครงสร้างแน่นเป๊ะเลยโครงการน้องน้ำผึ้งฮะเสาเบิร์นหน้า6ครับ นี่ เห็นนะ แล้วก็ติดฉนวนกันความร้อนด้วยนะฮะ นะฉนวนกันความร้อนนะฮะมียี่ห้ออะไรนะ SCG ครับ ก็ยี่ห้อดังครับ รูป ช้างอะช้างพูดง่ายๆแค่นี้พอนะ ก็ติดฉนวนความร้อนนะฮะก็ โอเค เสาหน้า6ชั้นบนนะนี่ ก็เสาเนี่ยก็สามารถยกสูงต่ำได้เฉพาะช่วงล่างฮะเนี่ยเสาดี เกรด A นะฮะเกรด A ตำหนิน้อย นะครับโครงสร้างไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่นะฮะแล้วก็พื้นดูพื้นอีกทีหนึ่ง พื้นไม้หนาเนี่ยดูพื้น อันนี้คือบ้าน เขาเรียกไม้อ่ะเนี่ยมันก็มีตำหนิเดี๋ยวเขาจะโป๊ะปิดไม่ต้องห่วงตำหนิตาปูไม่ต้องกลัวครับ ไม้มือสองอย่างนี้เลยครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่โอ้โห อันนี้คือลูกค้าไม่นิยมอีกนะ เดี๋ยวนี้บ้านน็อคดาวน์ก็เอาไม้มือเก่ามาทำ นะฝ้าเพดานตีข้าวบางใบฮะเรียกว่าทรงอะไรดีก็ ผมดูแล้วก็จะเรียกว่าปั้นหยา จั่ว รูปตัว L นะหลังคาหลบมีมุกยื่น นี่ฮะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าจั่วรูปตัว L นะหลังคาหลบมุกยื่นมุกยื่นก็คือเหลี่ยม นี่ฮะเหลี่ยม ห้องนะฮะเหลี่ยมห้องเหลี่ยมมุกนะฮะ ลูกเล่นนะฮะก็ถ้าห้อง3x3ก็เมื่อทำมุกยื่นออกมาก็กลายเป็น3x3 เมตร 50นะครับในมุกยื่นก็อย่างโครงการน้องน้ำผึ้งเนี่ย ที่หลวงกิจมาถ่ายทำก็เขาชอบทำหน้าต่างทรงยาวไม่เหมือนชาวบ้าน ก็คือฉีกแนวไปลูกค้าชอบแบบนี้ก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ นะ นี่ก็บางใบนะไม่ได้ขวาแป้นเกตนะ ตีก็บางใบฮะแล้วเล่นลวดลายนะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจคำว่าบางใบเนาะ บางใบก็คือตีเรียบเท่ากันหมดแล้วครับเนี่ยเขาเรียกว่าใบบางใบที่มันซ้อนอยู่เนี่ยไหมเนี่ยมันซ้อนอยู่ นี่คือให้ดูข้อมูลครับแล้วก็เล่นขอบเล่นมนนะฮะตีกับด้วยบัวตีบัวมันขอบแต่ที่มันซ้อนอยู่ประมาณครึ่งเซน สรุปว่าไม้เนี่ย ถึงมันไม่แห้งแล้วก็ปิดมิดชิดนะครับเสียงไม่เข้าในติดแอร์ได้สบายเลย นะเขาเรียกว่าบังใบนะฮะบังใบเล่นขอบ ผ้ามันมนนะใช้บัวตีนะครับโอเคนะครับนี่คือเป็นห้องน้ำแน่นอนนะถ้ามีบานกระทุ้งแบบนี้นะท่านผู้ชม หัวมุมนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ เสาหน้า8ก็สวยครับหลังนี้สวย ผมเรียกจั่วรูปตัว L เนาะ นะเรียกตามที่เห็นนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวเรานี่คือเราเปิดเผยกันเลยนะที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ทำไมไม่เอาไม้ยาว มาใส่เลยทำไมต้องต่อเขาก็แยกนะครับเวลาเขาต้องการแยกส่งก็จะแก้ลูกน็อตตรงนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เคลื่อนออกไปเขาแยกออกไปหนึ่งหลังฮะ หลังห้องนี้ก็กระดาษ ตรงนู้น3ตรงนี้2ก็5 เมตร อ๋อมีระเบียงด้วย2 เมตรครับ นะครับตรงนี้5ตรงนู้น2ก็ตรงจากตรงนี้ไปถึงสุดนู่นเลยระเบียงด้วยนะครับระเบียง2ห้อง3ห้องนี้ก็เป็นน่าจะเป็นห้องครัวเล็กๆประมาณนั้นก็น่าจะ2 เมตรนะครับ2 บวก 3 5ตรงนู้น2นี่7จะรู้ว่าตรงนี้ไปตรงนู้น3 3 คูณ 7เขาจะแยกอย่างนี้ท่านผู้ชม เนี่ยแยกแค่นี้นะฮะเขาแยกออกไปเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องต่อแต่ว่า เวลาเขาทำเสร็จอ่ะมันจะมองไม่เห็นตรงนี้ ก็จะตีคิ้วตีบัว นะตีคิ้วน้องน้ำผึ้งก็จะตีคิ้วตีหมดเลยครับไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าปิดคิ้วปิดบัวแล้วไอ้พวกรูเนี่ย รูตะปูเล็กๆเนี่ยเขาจะโป๊ะนะเขาจะโป๊ะปิดไม่เห็นรูไม่ต้องกลัวครับเนียนปิ๊บ นะฮะ นี่คือเราแอบส่องการทำนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นช่องทางแยกอ่ะนั่นนั่นโน่นโน่นตามนิ้วกิติเห็นไหม เนี่ยเขาจะแยกไปหนึ่งหลังแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็จะแยกฝั่งนี้หลังนี้ออกไปหนึ่งหลังนี่ฝีมือการทำน้องน้ำผึ้งนะตรงนี้ก็หลังหนึ่งก็เอารถสอดเข้าไปยกดีดขึ้นมาทีนี้เพื่อนๆนะจะเอาเสาสูงกว่านี้ก็ได้นะครับก็แค่เปลี่ยนเสาไปเป็น2 เมตรก็ได้2 เมตร 20ก็ได้นะครับถ้าหลังกลางๆแบบนี้ผมให้2 เมตร 20นะผมไม่เอาแนะนำให้2 เมตร 50นะหรือเสาปูนก็ได้นะครับเปลี่ยนเสานี้ นะครับอันนี้แต่ว่าผมเสาไม้นี่สวยนะครับโอเคนะนี่คือรายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับแต่ว่าผมให้ดูเขาทำผมชอบโครงสร้างเขาใส่แน่นมากท่านผู้ชมมาดูอีกที มาดูอีกทีฮะ นี่ผมให้ข้อมูลนะครับ ส่วนลูกค้าจะ คิดยังไงก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ คิดแบบว่าชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งนี่2 เมตรนะที่ผมบอก นะฮะ3 คูณ 7ทั้งหมด3ช่วงนะ3 7 3 21บ้านหลังนี้นะครับ40 60 63ตารางเมตรเอาขอโทษทีมีมุกยื่นไปอีก50เซน นะถ้าคิดให้หมดนะ ก็ประมาณ 65.5 นะครับส่วนห้องมีห้องน้ำระเบียง อันนี้คือห้องรับแขกอันนี้คือห้องนอนอันนี้คือน่าจะเป็นห้องครัวน้อยอันนู้นน่าจะเป็นห้องรับแขกใหญ่มากอันนู้นนะฮะ3 คูณ 6และ3 คูณ 6 เมตร 50เพราะว่าทำมุกยื่นอันนู้นห้องน้ำรู้เลยเมื่อกี้กระทง นะครับห้องน้ำก็ผมดูแล้วประมาณ2 เมตรคูณ3 เมตรนะครับแล้วก็ติดฉนวนกันความร้อนสุดยอดโครงการน้องน้ำผึ้งส่วนราคาผมบอกไม่ได้ นะครับเหตุผล ก็ ผมจะบอกบ้านราคาบ้านที่ทำเสร็จแล้ว เขายังไม่ตั้งราคา แต่รู้ว่า60กว่าตารางเมตร โอเคนะ ก็ไม่กี่แสนหรอก <laughs> ก็ประมาณไม่ถึงน่าจะไม่ถึงล้านนะ โอเคนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมไปก่อน นะครับสวัสดีครับ